ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาทำกระบะดั้มกันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu TFR นะครับ ตอนเดียวนะครับ จะทำดั้มนะครับ แล้วก็เพื่อว่า และก็เราจะให้รถแมคโครเล็กนะครับ ฮิตาชิ EX21 ขึ้นบรรทุกได้นะครับ ขั้นแรกเราก็ ทำคัสซีเทียมมานะครับ ยกไปตั้งบน โครงรถนะครับ ครับ อันนี้เป็นการยกครั้งแรกนะครับ ยกครั้งแรกมันจะไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า สายไฟที่เราต่อไปที่แบตเตอรี่มันเล็กเกินไปนะครับ ทำให้สายมันร้อนนะครับ เดี๋ยว <coughs> เราต้องเปลี่ยนสายนะครับ ครั้งแรก ก็ไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้น แล้วก็ความเอียงของ กระบอก ก็มันนอนเกินนะครับ มันไม่เอียง เราต้องไปเพิ่มความเอียงของกระบอก ให้มัน เอียงหน่อยนะครับ แล้วเราต้องไป ทำสายใหม่ สายไฟใหม่นะครับ ต้องไปซื้อสายไฟใหม่ ครับ สายที่เอามาใช้ตัวนี้มันเป็นสายของสายพ่วงแบตนะครับ มันเล็กเกินไปนะครับ มัน ต้องเป็นขนาดสายที่ใหญ่กว่านี้นะครับ มันจะร้อนนะครับ สายขั้วบวกมันจะร้อน ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องจับสาย ขั้วบวกขั้วลบให้แน่นนะครับ สาย จับกับหัวคีบ ของ ที่เราพ่วงแบตนั้น มันหลวมเกินนะครับ มันไม่แน่นนะครับ มันต้องให้แน่นไปเลยครับ ต้องขันน็อต เบอร์ 13 นะครับ เป็นที่ปั๊ม ที่มอเตอร์ไฟฟ้ามันน็อตเบอร์ 13 ต้องขัน ให้แน่นเลยนะครับ ครับเป็นการทำครั้งแรกนะครับ ก็ มั่วบ้าง มั่วไปบ้างนะครับ เป็นรถ Isuzu นะครับ TFR นะครับ ก็ยกกระบะ เก่ามันออกนะครับ แล้วก็สร้างโครงกระบะขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ สั่ง กระบอก กับมอเตอร์มาทางเน็ตนะครับ ก็เหล็ก ซื้อเหล็กมาก็เหล็กตอนนี้โอ้โหราคาแพงมากเลยครับ เหล็กขึ้นราคาครับช่วงนี้ ก็ สตาร์ทจน แบตหมดนะครับ ต้องเอาแบตไป ชาร์จอีกครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเราต้อง ตั้งกระบอกให้มันเอียงหน่อยนะครับ
ใช้วิธีนี้ครับพี่น้องครับ
เราก็ไม่รู้ว่า
พี่น้องครับทีนี้ครับเอาเลยครับ
องศา ของกระบอกมันความเอียงมันแค่ไหนนะครับ ก็ ลองไปทำไปลองไปนะครับ นี่ก็เอารถ ดีแม็กมาพ่วงนะครับ ตอนนี้ เอา ต่อมาจาก รถที่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสายที่เรา ต่อไว้ก็หลวมแล้วก็ ความเอียงของกระบอกไฮดรอลิกนะครับมันนอนเกินนะครับ มันต้อง ให้เอียงอีก ครับ
นะครับอันนี้ เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเป๊ะเป๊ะ ไม่ครับเตรียมแบตคือให้ตาก่อนนะ พี่น้องครับ พี่น้องครับ มันไหลโชว์แล้วมันเลยมา รอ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 หายรอ
ครับ เดี๋ยวต้องไปทำสายมาใหม่นะครับ เอาให้สายให้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็ ย้ำหัวมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ไม่สำเร็จครับพี่น้องครับวันนี้
รอบนี้ ตอนนี้ก็กำลัง ไปทำอยู่นะครับ ครับ